ร้อยอาชีพ
เพื่อนหลักกี้ยางเลยอย่างนุกเลย
อ๋อมาเครียดไหมคนเราถ้าเครียดอย่างตุกก็เปอ
นายพูนไปกับเคยเป็นโจรหลักกี้ยาง
ผมไปต้องคนเมีย ตึงเมียมันเห็นเลยว่าโจรวิ่ง อิวกี่ยางผมวิ่งพ้นไปหน้าวีแล้ว
เมียว่าดูดูดู มันวิ่งไปทางพระโด พ้นหน้าวีไปแล้วดู หิวไปประมาณยี่สิบกิโล
วิ่งไปตั้งสองลูก
ควร อันเคย
เมียผมเลย
โอ้เมียนายพูดนี่ก็เป็นคนติดสนุกสนานนะ
อ๋อนุกตั้งโลกนั่นว่า ตัวตาวิทโลกผมรำไปแล้ว
โอ้นั่นนั้น โอ้เมียนายพูดนี่จบ
อ๋อจบกับบาวี
เมียนายพูดจบกับบาวี
ครับเอกใจมาเล่นไปถูกรอบ
อ๋อไปเลย
จบบาวีนะ
แหลมควรพ้นแล้ว จบครั้นกับบาวี
อ๋อจบนักเลย วันนี้คนตกน้อยน้อยยางไม่ตัดแล้วก็เปิดเพลงบาวีเบาๆแล้วเอาใกล้ผมทำกีตาร์นอนดีด
เมียกับ
มันดึงปลายก็ไม่ตึงแล้วมันกิดติดติด
ติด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 
โตก็วันน้อยโบมันโซโล่ใช่การเป็นยุ่มยุ่มจนว่า
โอ้นั้น
กับ
เดี๋ยวเจ้ากงกีตาร์มาว่าเลย
ว่าเลยผมนุกดี ดีดไปนัก
โอ้นั้น
กับโอ้แต่ว่าวันนั้นดีดดีด อันนั้นไปโตก็ลูกบิดแกนจริงแล้ว
ลูกบิดครับ
จ้องจ้องน้อยลูกบิดไปเตะตังเสียงมันนะ
โอ้นั้นกับแต่ลูกไม่แต่เว้นออกบ้างคือแต่เล่นก้อยกันอยู่บ้าง
ในวันนั้นจริงแล้วลูกไอ้หนจริงแล้วเมียนอนดีกีตาร์เคยพบ ลูกเบ้ามาตึงคมเลยลูกเบ้าว่าจำรอแม่แม่ดีกีตาร์พอลูกเออว่ะ ลูกเบ้าว่าใจร้อยนะกีตาร์พอใจกองลุยนะว่ะ ใจกองลุยไม่ใช่อ่ะพอผมว่ากองมึงอันกีตาร์ปูงกองพอกีตาร์ควาย เอ็นกองปีเบ้ายังมีขึ้นเรื่อยๆกวยนั้นไวโอลีน
อ่าได้แล้วแหละได้แล้วแหละ โอ้มันลุกกันจริงครอบครัวคนบ้านนอกบ้านนา
อันนี้โยอย่างเกลียดกันนี่ โยในความสนุก คนเราจะไม่เกลียดชีวิตพงใจ
อะไรนะ
กับนี่ผมคิดว่าต้องลูกให้เรียนจบ และเออได้ทำงาน
เออนี่ตอนนี้เด็กที่จบปริญญาตรีนี่ก็ว่าทำงานสตาร์ทตีมือนะ
เฮ้ยก็ว่า
สตาร์ทตีมือนะ
โอ้ ไก่เก้กาเก้เครื่องรับจ้างผมยอมเดินแบบนี้ กันสตาร์ทเบอร์หน้าบิดก็เหลาเส้นเป็ด โอ้ฮัลโหลเชี่ยกันแดดไม่อุบ โตก็กันในหัวเตียนบอแต่เชี่ยกันยอดมันปลาหัวตอก คือลำบากเหมือนนะจำโยตุกรัฐบาลนโยบายไปเหมือนกันสักคน
อะไร
ครับ นี่ว่างนี้เด็กอายุเจ็ดขวบก็จับตำบัตรหมดแล้ว
เด็กเจ็ดขวบที่ทำบัตรนะ
ครับ
ไอ้ต่อไปก็อีกำต้องทำบัตรแต่ไหนพูด
ก็ก็ทำนานแล้ว
ทำมือน้อย
ไม่น่าไปเหี่ยววะเนี่ย ไม่บัตร